พี่น้องคะเฮามาเตรียมสิเฮ็ดส้มปลาน้อยจ้าวิธีเฮ็ดส้มปลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ส้มปลาจ่อมแหมเฮ็ดจ่อมกุ้งพี่น้อง เฮามาคั่วข้าวซะก่อนจ้าพี่น้องจ้า คั่วข้าว <coughs> ให้เพิ่นออกสีเหลืองสีทองก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ข้าวเพิ่นออกสีเหลืองสีทองก่อนจ้า คันคั่วไหม้อันหลายก็บ่ได้เด้ค่ะพี่น้องเพิ่นสิเป็นสีดำ อันนี้ให้คั่วข้าวเพิ่นให้เป็นสีเหลืองสีทอง แล้วก็ เพราะว่าจ่อมกุ้งเพิ่นก็สิออกมาเป็นสีเหลืองคือสีข้าวพี่น้องเพิ่นว่าเป็นหยังเฮ็ดจ่อมกุ้งเป็นหยังคือต้องใส่ข้าว ใส่ข้าวให้เพิ่นเปรี้ยวค่ะพี่น้อง เฮาคั่วแล้วเฮาก็มาตำคันผู้มีเครื่องบดก็บดเอาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าย่าจ๋าสิบดเอาเด้อ แล้วข้าวนี่เป็นตัวแทนของยีสต์จ้ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดให้เพิ่นเปรี้ยว เฮ็ดให้เพิ่นเปรี้ยวเฮ็ดให้เพิ่นมีไอสารอันยีสต์ตัวหนึ่งอะพี่น้องขึ้นมาเฮาเพราะว่าเฮาบ่ใส่ยีสต์เฮาบ่ใส่ผงอัน แหนมผงหยังเนาะพี่น้องเฮาใส่ข้าว เฮาใส่ข้าวให้เฮ็ดธรรมชาติธรรมชาติกินนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ นี่ล่ะวิธีเฮ็ดจ่อมค่ะพี่น้องค่ะวิธีเฮ็ดปลาจ่อมกุ้ง กะว่าได้เฮ็ดดูบ่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดูดอกพี่น้องเพราะว่า <laughs> อันกินพวกเปรี้ยวๆพวกหยังสิบ่ค่อยได้เท่าใดจ้ะแต่ว่าหั้นก็โดนๆกินเที่ยนั่นล่ะพี่น้องจ๋า เราก็คนให้เพิ่นทั่วเนาะจ้ะเนาะคน คนให้ทั่วพี่น้องกันการคั่วข้าวนี่บ่แม่นสิปล่อยไว้วางไว้โลดให้เพิ่นไหม้ขึ้นเองโลดบ่แม่นเดะพี่น้องเราคั่ว คนให้ทั่วเม็ดข้าวจ้าพี่น้องจ๋าทั่วเม็ดคนเม็ดข้าวให้ทั่วจ้า เอาค่ะเพิ่นตั้งเพิ่นไว้จักหน่อยเพราะว่าปิดไฟแล้วค่ะพี่น้องคะ บัดนี้เฮามาเบิ่งกุ้งบัดนี้จ้าพี่น้อง นี่กุ้งเฮา กุ้ง อัน8 ขีดจ้าพี่น้องจ๋า กุ้ง8 ขีดอันกุ้งสิบ่ใส่เกลือเด้อพี่น้องแช่น้ำปลาไว้ค่ะพี่น้องคะ แช่น้ำปลาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า กุ้งฝอยอันบ้านเฮาบ่กุ้งฝอยทะเลนี่ล่ะจ้าพี่น้อง กุ้งฝอยที่ไปสอนมาล่ะพี่น้องจ๋านี่ ก็เลยสิเอามาอัน เฮ็ดกุ้งจ่อมกินลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องเฮาหมักน้ำปลาไว้20 นาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดเฮาคั่วข้าวคั่วแล้วเฮาก็ข้าวคั่วมาลงค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วมาลงเฮาก็มาคนใส่กัน คันข้าวคั่วบ่พอเฮาก็ใส่อีกเนาะพี่น้องเนาะใส่แล้วเฮาก็คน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 ให้มันเข้ากันนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าคันบ่ใส่ข้าวคั่วมันสิบ่มียีสต์มันสิบ่เป็นอันปลาจ่อมให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ก็เอาลงอีกก่อนข้าวคั่วส่งสิหน่อย นั่นเอาลงเบิดเลยเผื่อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะโอ้ยหอมบ่พี่น้อง หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว คนไว้คนไปจักประมาณนึงเนาะพี่น้องเนาะ บัดเวลาสิกินเฮาก็เอาออกมาเฮาก็มาปรุงใหม่เด้พี่น้องค่ะมาปรุงใส่พริกใส่อัน ตะไคร้ใส่บักเขือคืน คันมีเนาะพี่น้อง <laughs> เนี่ยพุ่นน่ะพี่น้องเฮาก็บัดเฮาก็มาใส่กระปุกไว้เนาะ ใส่กระปุกไว้ไว้จัก3มื้อ4มื้อล่ะพี่น้องคันผู้ใดมักส้มแห้งก็ไว้หลายมื้อคันผู้ใดอันบ่มักเปรี้ยวแห้งก็ บ่ใส่หลายมื้อล่ะพี่น้องใส่ไว้จัก3มื้อก็ได้ อันที่ดำๆอยู่หัวกุ้งเด้อล่ะค่ะกุ้งแม่ไข่แล้วก็กับมันเป็นอันกุ้งอัน นั่นแม่ค่ะ กุ้งแม่ไข่เป็นกุ้งของอัน เขาสิเอิ้นเป็นเคยแหมเคยของอันน้ำทะเลแหมพี่น้อง มันเป็นคือกุ้งนั่นล่ะจ้ะนี่ นี่พี่น้องคนไว้โอ้ยหอมแล้วพี่น้องจ๋าแจน้ำมันก่อน เอาขึ้นมาเป็นตาแซ่บแต่ละพี่น้อง อันนี้ใส่น้ำปลาบัดห่าเอาออกมาบัดปรุงสิปรุงกินยังค่อยใส่ผงนัวเด้อค่ะพี่น้องกันผู้ใดมักกิน ใส่ผงนัวก็เลยเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละวิธีเฮ็ดกุ้งเฮ็ดจ่อมมาให้เบิ่งพี่น้องจ๋า แล้วก็สิใส่กระปุกไว้ค่ะบัดนี้พี่น้อง นี่มีกระปุกแก้ว แต่ว่ามีกระปุกแก้วอยู่แต่ว่าหากสิบ่ทันใส่กระปุกแก้วเพราะว่ามันต้องสิได้เอาออกมาปรุงอีกก็สิได้สิใส่กล่องขนมปังนี่ค่ะพี่น้องไว้นี่ ใส่กล่องขนมปังนี่ไว้นี่ ขนมนี่แหละไว้เนาะพี่น้องเนาะบัดห่านั้นมันสิได้ออกมาปรุงกินคือเก่าละจ้าพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะพี่น้องเอาวิธีเฮ็ดอันจ่อมกุ้งมาให้เบิ่งเดี๋ยวบัดห่าฮอดว่าฮอด3มื้อ4มื้อสิเป็นจั่งใดสิเอามาให้เบิ่งอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้จ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า พี่น้อง เบิ่งจ่อมกุ้งพี่น้อง พอกินแล้วเด้อพี่น้องพอกินแล้วเด้อเอามาซิมแล้วจ้ามาซิมแล้ว มา จ่อมกุ้งจ่อมกุ้งจ้าพี่น้องจ้าใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ใส่กระเทียมแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นไปตลาดสิไปซื้อบักเขืออันเขือเหลืองมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยหอมหอมบ่พี่น้องหอมบ่ พุ่นน่ะเบิ่งแหน่ จ่อมกุ้ง ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้านี่บ่ได้ใส่ข้าวสุกแม่จ้าใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาจ้า แม่พี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้ มามามาเอาถ้วยมาใส่จ้าเอากระปุกมาใส่ เฮ็ดแล้วก็สิใส่กระปุกไว้เนาะจ้าสิใส่กระปุกแก้วไว้ มามามาจ้ามาเอาไปกินนำกันเด้อจ่อมกุ้งจ้าจ่อมกุ้ง